ครับผมสวัสดีครับนิวครืนแขวนนะครับ วันนี้จะมารีวิวชุดดักพังพอนนะครับผม หนึ่งหลักขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หลัก มีหกบ่วงนะครับผม เป็น สายเอ็นนะครับต่อปลายไดลอน ห่วงทองเหลืองนะครับผม หลักสแตนเลสนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับหนึ่งชุดผมขายอยู่ที่ หกร้อยบาทจะมีอยู่ห้าหลักนะครับผม ชุดละห้าหลัก หกร้อยบาทหรือสั่งเพิ่มได้ครับสั่งมากกว่าห้าหลักได้ครับ ครับผมเดี๋ยวให้ชมรายละเอียดนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม นี่นะครับ เป็น ทองเหลืองนะครับผม หลักสแตนเลสนะครับ นี่ครับผม ท่านใดสนใจเป็นชุดพร้อมต่อนะครับผม ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม มี ชุดต่อพังพอนอยู่ ห้าหลักนะครับลำโพงแล้วก็เมมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง นะครับผม ครับขอบคุณมากครับสอบถามกันเข้ามาได้ครับ